สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะตาลจะมารีวิวผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะของทางร้านเป็นเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ลดฝ้ากระนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาจุดด่างดำนะคะฝ้ากระผิวหมองคล้ำนะคะตัวนี้เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่ประสิทธิภาพดีและราคาเข้าถึงได้ง่ายนะคะตัวนี้เลยเนี่ยเหมาะกับใครนะคะก็อย่างที่บอกไปก็คือคนที่มีปัญหาฝ้ากระนะคะตรงบริเวณโหนกแก้มนะคะหรือว่าผิวหมองคล้ำทั้งหน้าเลยแล้วอยากให้หน้ากระจ่างใสหรือมีปัญหาจุดด่างดำนะคะเป็นจุดๆรอยดำอะไรแบบนี้ค่ะตัวนี้ก็ค่อนข้างจะเหมาะมากนะคะ ตัวเนื้อผลิตภัณฑ์เดี๋ยวตาลจะให้ดูเนาะอันนี้คือใช้เองด้วยนะคะมันจะเป็นเนื้อปกตินะคะเวลาใช้เนี่ยก็คือจะบีบใส่มือเลยเพราะว่าถ้าบีบแบบนี้บางทีมันจะเหลวออกมาเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่จะเทใส่มือนะคะบีบใส่มือแล้วก็จะเป็นน้ำแบบนี้ แล้วเวลาตาลใช้เนี่ยคือตาลก็จะแบบเหมือนลูบอะค่ะประมาณ2ครั้งค่ะก็พอแล้วสำหรับทั่วหน้านะคะแล้วก็ตาลก็จะแบบโปะไปบริเวณใบหน้าทุกส่วนเลยแล้วก็ถ้าตรงไหนที่ต้องการเน้นย้ำเป็นพิเศษเนี่ยตาลก็จะแบบมีเติมลงไปนิดนึง <laughs> นะคะเพราะแบบรู้สึกว่าจะช่วยในเรื่องของลดฝ้ากระได้เป็นพิเศษนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจุดเด่นนะคะก็คือผลิตภัณฑ์เขาอ่ะมันจะเป็นเซรั่มน้ำแล้วก็เป็นเซรั่มที่เข้มข้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันค่อนข้างจะซึมได้ค่อนข้างลึกนะคะแล้วก็ ซึมไวนะคะมันก็เลยจะช่วยในเรื่องของลดฝ้ากระได้ค่อนข้างดีนะคะอย่างที่2เลยจุดเด่นของตัวนี้นะก็คือเขาเต็มไปด้วยสารสกัดสาร3สกัดนะคะซึ่งก็คือกลูตาอัลฟาอาบูตินแล้วก็ลิโคไลซ์นะคะซึ่ง3ตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นสารสกัดที่มีการศึกษาในระดับหนึ่งนะคะว่าช่วยในเรื่องของการกระบวนการลดฝ้ากระนะคะตั้งแต่เริ่มของกระบวนการขนส่งเมลานินอะไรพวกนี้ตัวนี้ก็มีการศึกษาว่าช่วยนะคะซึ่งขวดนี้เนี่ยมาใส่ไปทั้งหมด3ตัวเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยสามารถช่วยได้ค่อนข้างเยอะนะคะอย่างที่3ที่แนะนำเลยนะคะก็คือตัวนี้เนี่ย ปราศจากสาร5สารที่จะทำให้เกิดการระคายเคืองไม่ว่าจะเป็นน้ำหอมบางคนเนี่ยใช้แล้วมันมีปัญหาเรื่องแพ้น้ำหอมก็จะทำให้เกิดฝ้ากระหรือว่าแผลผิวระคายเคืองได้ง่ายตัวนี้ไม่มีนะคะ ตัวนี้ไม่มีน้ำมันเพราะว่าเขาจะเน้นในเรื่องของการซึมไวนะคะแล้วก็ตัวการที่ไม่มีน้ำมันเนี่ยมันจะเหมาะกับคนที่ทำงานหน้าเตาบางคนทำงานหน้าเตาหรือทำงานที่เจอความร้อนนะคะเหงื่อจะเยอะพอผลิตภัณฑ์มีความเหนอะหนะมันก็จะยิ่งทำให้เราไม่ค่อยชอบแต่ตัวนี้เนี่ยพอไม่มีน้ำมันเนี่ยมันจะดีตรงที่เราทำงานไปด้วยแล้วมันก็ไม่ทำให้หน้ามันแล้วก็ยังช่วยในเรื่องของการลดฝ้ากระได้ด้วยนะคะไม่มีสเตียรอยด์การที่มีสเตียรอยด์เนี่ยช่วงแรกอาจจะดูดีแล้วพอสักพักหนึ่งอาจจะทำให้เกิดเป็นปื้นเป็นฝ้ากระผิวระคายเคืองขึ้นมาทีหลังได้นะคะตัวนี้ก็ไม่มีเนาะแล้วก็ไม่มีสารสกัดพาราเบนนะคะซึ่งมันจะทำให้คนที่มีปัญหาผิวแพ้ง่ายเนี่ยจะไม่ชอบนะคะเพราะว่ามันจะทำให้เกิดการระคายเคืองได้ง่ายแล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์การที่ไม่มีแอลกอฮอล์เนี่ยมันดีตรงที่มันจะไม่ดึงความชุ่มชื้นผิวออกไปนะคะมันก็จะทำให้ผิวค่อนข้างจะรักษาสภาพผิวแล้วก็ไม่ทำให้ผิวแห้งด้วยนะคะถ้าเกิดใคร สนใจนะคะก็สามารถสอบถามมาได้นะคะ ขวดนี้จะอยู่ที่ราคา 259 บาท ราคาเบาๆนะคะ แล้วตัวนี้เนี่ยปริมาณ 30 ml ใช้ได้ประมาณเดือนถึง 2 เดือนเลยนะคะ ตาลใช้ทั้งเช้าทั้งเย็นเลย ลงตัวแรกเลยนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถเข้ามาสอบถามหรือว่า inbox สั่งซื้อได้นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ Mckrime Melasma White Serum ค่ะ สวัสดีค่ะ